มีเรื่องของเทคโนโลยีมาฝากกันที่สามารถช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้น อันนี้มามองในมุมของการทำการเกษตรบ้างนะคะ เขาใช้เทคโนโลยี multi-spectrum นะคะ เป็นโดรนบินอยู่ข้างบนนะคะ แบบ multi-spectrum นะคะทำให้การทำการเกษตรนั้นแม่นยำมากขึ้นนะคะ เขาใช้ในพื้นที่ของอำเภอหัวเซียนมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีนนะคะ ประยุกต์ใช้โดรนแบบนี้ติดตั้งเทคโนโลยีกล้องถ่ายภาพ multi-spectrum ในการวิเคราะห์และจัดการพื้นที่การทำการเกษตรค่ะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเทคโนโลยีนี้สามารถช่วยให้ชีวิตการทำการเกษตรง่ายขึ้นได้มากน้อยเพียงใดค่ะ เริ่มจากภาพมุมสูงกันก่อนเลยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ ว่านี่คือโดรนจำนวนมหาศาล กลายเป็นเครื่องมือทางการเกษตรใหม่ที่ช่วยทำให้การทำการเกษตรฤดูใบไม้ผลิมีความแม่นยำยิ่งขึ้น แถมยังประหยัดต้นทุนแรงงาน และยังเพิ่มประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ นายหยางจุนซึ่งเป็นช่างเทคนิคทางการเกษตรก็ระบุนะคะว่าเขาใช้เทคโนโลยี multi-spectrum ค่ะ สามารถช่วยวิเคราะห์การเติบโตของพืชได้นะคะ ผ่านการตรวจจับรังสีต่างๆ เพื่อทำการฉีดพ่นยากำจัดศัตรูพืชได้อย่างตรงจุด ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือการลดการใช้สารเคมีลงถึง30%ช่วยประหยัดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ขณะที่รายได้เฉลี่ยของเกษตรกรก็เพิ่มขึ้นประมาณ 120 หยวนหรือราวๆ 604 บาทต่อหมู่อีกด้วย ด้านนายซ่งเซียงเจิง เกษตรกรท้องถิ่นก็กล่าวว่านี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เขาใช้งานโดรนติดกล้องถ่ายภาพ multi-spectrum ค่ะ เครื่องมือนี้ทำงานได้ดี ช่วยประหยัดค่าจ้างคนงาน แล้วยังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผลผลิตได้อย่างดีด้วย ทั้งนี้พื้นที่เพาะปลูกข้าวสาลีในอำเภอหัวเซียนในปีนี้สูงถึง 1,810,000 หมู่ หรือราวๆ 754,166 ไร่ค่ะ คือพูดง่ายว่าใช้การวิเคราะห์โดยนำเทคโนโลยีเรื่องของรังสีเรื่อง multi-spectrum มาวิเคราะห์นะคะ ดังนั้นก็ช่วยลดทั้งต้นทุนเรื่องของการใช้แรงงานคนในการที่จะไปฉีดพ่น ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือสารเคมีต่างๆ รวมถึงลดการใช้สารเคมีที่มากเกินจำเป็นด้วยนะคะ จุดไหนคือ พืชเติบโตได้ดีเนี่ยก็รู้วิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ